สวัสดีค่ะ ชาว Tangkwa travel the world ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ตามมาจากช่องหลักอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้พิกัด Google Earth ของเรา เรามาตามรอยข่าวข่าวหนึ่งที่เคยมีคู่สามีภรรยา เขาโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการที่เขาเนี่ยเจอวิญญาณ หรือเจอผีหลอกณถนนเส้นนี้นั่นคือถนนสายมรณะท่าชะอมหนองฉางมุ่งเข้าสู่เมืองอุทัยธานีนะคะ โดยพิกัดที่เป็นจุดสังเกตใกล้เคียงก็คือตรงนี้เลย วัดวังบวรเพชรหรือวัดมะพร้าวสูงนั่นเอง ลงไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ นี่เลยนะด้วยเวทมนต์แห่ง Google Earth นะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ที่นั่นเราก็สามารถสำรวจได้นะ บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมมันถึงได้หลอนนะ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเป็นแบบที่เห็นเลย บวกกับเป็นท้องทุ่งนาด้วยนะคะ ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยสองสามีภรรยาคู่นี้ เขาได้โพสต์เรื่องราว ซึ่งเราจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังอย่างสูงนะคะ เขาบอกว่าเจอวิญญาณหรือผีแลบลิ้นปลิ้นตา วิ่งกวดขณะขับรถยนต์ไกลเกือบ 3 กิโลเมตรแบบคุณยายสปีดอะเหมือนในการ์ตูนของทางญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเจอเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยหลังจากกลับมาจากเยี่ยมญาติและผ่านมาตามถนนสายนี้นั่นเอง เวลาเกิดเหตุนะคะเป็นเวลาตีหนึ่งซึ่งดึกมากๆแล้ว ตรงกับวันที่เกิดสุริยุปราคาด้วยนะคะจำไม่ได้เหมือนกันว่าปีไหน แต่จำได้แค่ว่ายังไม่นานมาก ร่ำลือกันว่าขนาดพระเองเนี่ยยังโดนหลอกเลยนะ ซึ่งเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้เลยวัดมะพร้าวสูงเนี่ยท่านเป็นเกจิดังในด้านการดูหมอนะคะ รวมไปถึงรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาด้วย ท่านเนี่ยได้กล่าวว่าตนเองเคยเจอวิญญาณเปรตบนสะพานข้างวัดแล้วก็หายไป ไม่แน่ใจว่าสะพานฝั่งนี้หรือว่าฝั่งด้านหลังนะคะ เพราะว่ามันจะมีสะพานอยู่ทั้งสองด้านเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีชาวบ้านนิมนต์ท่านไปไล่ผีด้วย เพราะว่าย่านนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาร่ำลือกันว่ามีคนเลี้ยงผีเลี้ยงวิญญาณต่างๆด้วยนะคะ แต่เลี้ยงแบบไม่จริงจัง ซึ่ง มีการปล่อยให้วิญญาณเนี่ยออกมาเพ่นพ่าน วิญญาณเหล่านี้จึงออกมาขอส่วนบุญนะ ช่วงกลางคืนนะคะ ประมาณ4 ทุ่ม ชาวบ้านในละแวกนี้เนี่ยจะอยู่กันในบ้านเลยนะ ไม่ออกมาเดินทางหรือไปไหนเลยนะคะ หรือถ้าจะไปจริงๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนเส้นทางไปเส้นทางอื่น เนื่องจากถนนเส้นนี้ ถึงแม้จะมีเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้หรือไม่มีก็ตามมันมืดมาก ดังนั้นความมืดเนี่ย ค่อนข้างอันตรายนะคะ เพราะว่าอาจจะมีมิจฉาชีพมีอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ อันนี้คือสะพาน ด้านหลังวัดนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เขาร่ำลือกันว่า เคยมีคนเจอผีเจอวิญญาณเช่นเดียวกันนะ คือชาวบ้านละแวกนี้เขาจะรู้ดีว่าเมื่อท้องฟ้ามืดเนี่ยไม่ควรออกไปไหนโดยเฉพาะหลัง4 ทุ่มไปแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นเวลาที่ มีวิญญาณมีผีสางปรากฏตัวบ่อยที่สุด ส่วนมากจะโดนหลอกบริเวณสะพานโค้งสามแยกเด่นรัง และสะพานหลังวัดมะพร้าวสูงนั่นเอง อันนี้เป็นสะพานด้านหลังนะคะ ซึ่งก็จะมีแยกด้วย ตามที่เราเห็นเลย แล้วบรรยากาศตรงเนี้ยดูสิ ถ้าต้องผ่านช่วงกลางคืนเนี่ย คือมันหลอนมาก ทุกคน มาเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นด้วยนะคะ ทางมันก็จะเลียบทุ่งนา มาเดี๋ยวขอ ดูตรงนี้แล้วกัน จะได้ไวหน่อยเพราะว่าเลื่อนไปค่อนข้างช้านะ เน็ตเราแบบ กากบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีบ้านเรือนนะ ไม่แน่ใจว่าจุดที่มีสะพานอยู่ตรงไหนนะคะ มันจะมีสะพานอยู่อีกสะพานหนึ่ง อันนี้คือวัดมะพร้าวสูง เห็นเขาว่าสะพานจะอยู่ตรงช่วงแยก ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนในพื้นที่เนาะ โอเคค่ะ นี่ก็คือ บรรยากาศนะ ตรงนี้น่าจะไม่ค่อยวังเวงเท่าไหร่หรอกเนี่ย เพราะว่ามีบ้านช่อง ของชาวบ้านเนี่ยเยอะมากๆเลย อ่ะ ลงไปดูอีกสักนิดนึง เนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่น่าวังเวง แต่ว่าโซนวัดมะพร้าวสูงเนี่ย ก็จะค่อนข้างแบบ มีช่วงมืด อันนี้คือคลองหนองฉาง ก็ถ้าคนในพื้นที่นะคะ น้องๆอยู่ที่นี่บ้างหรือเปล่า อุทัยธานี ถ้าใครที่รู้ข้อมูลสถานที่แห่งนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นข้อมูลจาก คนในพื้นที่โดยตรงเนี่ยน่าจะละเอียดกว่านี้เนาะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ใครที่เป็น FC ใหม่เป็นผู้ติดตามใหม่ ถ้าอยากจะอยู่ร่วมกับเราเนี่ยอย่าลืม กด Subscribe และกระดิ่งช่องเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราเลย มาเจอกันอีกทีในคลิปหน้ากับ Tangkwa travel the world คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย